เปิดเทอมวันแรกเอาอะไรไปบ้าง ก็คือว่ามันจะบล็อกทุกเว็บที่แบบไม่เกี่ยวกับการเรียน กุญแจ กุญแจ มันดีแหละ แต่ว่าไม่เข้าใจว่าดีตรงไหนแล้วมันก็แพงมากเครื่องนึง200 300สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อย่างที่เกดบอกไปตอนต้นใช่ไหมก็คือจะมาเปิดกระเป๋าให้ดูนะคะว่าไปโรงเรียนวันแรกเนี่ยเราเอาอะไรไปบ้างก็คือไม่ได้เป็นคลิปจัดกระเป๋าเพราะว่าจัดมาแล้ว เนื่องจากของกระจุยกระจายให้เราไปจัดให้ดูก็ตายไปเลยนะคะ คลิปก็น่าจะไม่จบก็คือเราได้ไปรวบรวมมาก่อนแล้ว แต่ว่าจะมาเปิดให้ดูนะคะว่าเอาอะไรไปโรงเรียนบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นของที่สำคัญที่สุดในการไปโรงเรียนเลย ก็คือ ทาดากระเป๋าใบนี้ ซึ่งมันจะรวมนี่เดี๋ยวเกดจะเปิดให้ดูเลยละกัน ก็คือมันจะมีนี่นะคะ อย่างแรกอันนี้ iPad เอาไปทำไมหรอ ก็คือถามว่าได้ใช้ไหมก็ใช้บ้างนานทีนะคะ แต่ย้ำว่านานๆทีแต่ว่าเอาไปเผื่อว่าแบบเผื่อใช้แค่นั้นแหละ ก็คือเอาไปเพื่อความสบายใจนะคะ แต่ว่าที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือเจ้าตัวนี้ Chromebook ของโรงเรียนนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นโน้ตบุ๊กอะเรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กดีกว่าที่มันใช้ขนาดเล็กหน่อยนะคะ เพื่อให้แบบเรียกว่าไงมันพกพาง่าย แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมีฟีเจอร์หนึ่งที่เกดที่ชอบเลยก็คือว่ามันจะบล็อกทุกเว็บที่แบบไม่เกี่ยวกับการเรียนนั่นแหละมันคือแบบ เกดไม่เคยปิด Chromebook แล้วเกดก็ไม่เคยคิดจะรักษามันเพราะเกดไม่ชอบมันก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเจ้าตัวที่สำคัญที่สุดก็คือไปเรียนเราจะเรียนในนี้แทบจะทั้งหมดทำงานในนี้นะคะหนังสือก็ ค่อยเอาไปวันอื่นก็คือจริงๆอ่ะต้องพกไปตั้งแต่วันแรกเนี่ยขี้เกียจไม่เอาในกระเป๋าเนี่ยอย่างต่อมาจะเป็นสายชาร์จ Chromebook จริงๆอ่ะ Chromebook อ่ะมันไม่สำคัญขนาดที่ว่าเกสอ่ะเอาไปแค่วันแรกแล้วทิ้งไว้ที่โรงเรียนเลย มันก็เลยจะหนักแค่วันนี้วันเดียวนะคะ หรือวันที่ต้องทำงานจริงๆต้องเอากลับบ้านค่อยเอาก็คือก็จะทิ้งไว้โรงเรียนนั่นแหละแล้วเราก็สายชาร์จไปทิ้งไว้ด้วยเลย แล้วก็ไม่ล็อกล็อกเกอร์ด้วยกุญแจหายเทอมที่แล้ว หายไปเลยนะคะตลกมากอ่ะ กุญแจ กุญแจ เดี๋ยวแล้วเกสใส่เงิน100 บาทไปแล้ว ค่ากุญแจเขาต้องไปปั๊มใหม่ เฮ้ยเพิ่งเจอในคลิปนี้บ้าไปแล้วค่ะ เกสหาทั้งห้องเกสหา
หาประมาณอาทิตย์หนึ่งอะตั้งใจหาอาทิตย์หนึ่งในห้อง
ไม่เจอ เปิดคลิปนี้แล้วเจอ สุดยอดเดี๋ยวไปคืนครูนะคะมันจ่ายตังค์ไปแล้วไม่เป็นไร แล้วก็อย่างต่อไปจะเป็น MagSafe ซึ่งก็เพิ่งหาเจอเหมือนกัน เพราะว่ามันหายในห้องแล้วมันอยู่ในนี้ ก็จะมีอันนี้งงใช่ไหมว่าพกทำไมใส่ชาร์จ Apple Watch แต่ไม่เคยชาร์จที่บ้านเลย ปกติก็จะใส่ Apple Watch ไปโรงเรียนนะคะทุกคน แต่ว่า ไม่ไหวก็จะชาร์จที่เสียบแล้วชาร์จทิ้งไว้ข้างโต๊ะแล้วแบบพอมันเต็มแล้วค่อยหยิบมาใส่ตอนไปลงไปพักอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าเกดเป็นคนที่ขึ้นห้องช้าตลอด ก็ไม่รู้เวลาอะไรประมาณนี้กันก็จะมีอีกอย่างนึงที่สำคัญมากๆนะคะคือ AirPods ก็คือแอปฟังเพลง คุณอย่าดูนะคลิปเนี้ยก็คือจะเป็นหูฟังนะคะก็จะต่อกับโคมบุ๊กก็ได้หรือแบบบางทีใช้ทำงานจะฟังเพลง ก็จบกันไปสำหรับของที่สำคัญที่สุดกระเป๋าแรกนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นกล่องดินสอนั่นเองก็คือนี่แหละก็คือของที่ใช้จริงๆเลยนะคะจะมีดินสอกดนี้ อันนี้หนึ่งอันของโมโนนะคะซึ่ง มันดีแหละแต่ว่าไม่เข้าใจว่าดีตรงไหนแล้วมันก็แพงมากแท่งหนึ่ง200 300แล้วก็มีปากกาของมูจินะคะสีดำซึ่งไม่ค่อยใช้หรอกไม่ชอบใช้ปากกาดำมันดูแบบมันโดดเกินไปอ่ะมันแบบมันไม่สบายตาในการอ่านก็จะชอบใช้เป็นปากกาน้ำเงินนะคะซึ่งใช้อันนี้เพราะว่าหัวเล็กเกรซเป็นคนที่เขียนตัวเล็กมากแล้วคือถ้าใช้อันนี้ใช่ไหมมันหัว 0.5 มันจะแบบดูแบบเละอะประมาณนี้อ่ะแล้วก็จะมีเป็นลิควิดของไม้ไม่รู้ซึ่งก็ดีนะคะแล้วก็ อันเนี้ยใช้มาเท่าไหร่อุ้ย หมดแล้วทุกคนกำลังจะพูดว่าใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีเหลืออยู่2แท่ง อ่ะก็จะเป็นกล่องดินสอกล่องแรกนะคะเกมมี2กล่องอีกกล่องนึงเนี่ยจะเป็นพวกปากกาสีเอาไว้เขียนแบบจดช็อตโน้ตทำไมปากกาหาย คือปกติอะสีมันจะเยอะกว่านี้นะมันจะแบบเต็มแบบเต็มเลยอะแล้วก็จะมีปากกานี่หัว 0.29 เหมือนกันอยู่ในนี้ด้วยแต่ว่าเป็นแท่งที่เกรซไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่สมมติว่าลืมเอากล่องดินสอนี้มาอันนี้กันตายเพราะนี้จะอยู่ที่โรงเรียนตลอดแล้วก็จะมีดินสอกดนะคะก็คือจะ อันนี้เป็นกล่องดินสอที่แบบเอาไว้กันตายนะคะทุกคน ประมาณนี้สำหรับกล่องดินสอนะคะซึ่งจากใจเกรซว่าแบบมันไม่เอาไปมันก็ไม่เป็นไรไม่ใช่สำคัญที่สุดนะคะยืมเพื่อนได้ก็เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันค่ะ ต่อไปเราจะมาแยกจากเรื่องเรียนบ้างนะคะก็คือนี่พระดาเอากระเป๋าเครื่องสำอางไปทำไมใช่เกรซเอาไปเพราะว่าอันนี้คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบเรียกว่าไงอ่ะมันไม่ใช่เครื่องสำอางจ๋าอย่างเดียวแต่ว่าแบบมันคือพวกอ่ะกระดาษซับมันหนึ่งก็คือแบบหน้ามันเนี่ยไปโรงเรียนก็จะซับระหว่างวันนะคะแล้วก็มีลิปเลิฟต่างๆก็คือนี่อันนี้ก็เอาไปใช้ทานะคะแล้วก็มีลิปมัน คือปากคนเรามันมีปากเดียวใช่ไหมแต่ว่าทำไมเราต้องมีลิปประมาณ10แท่งอยู่ที่บ้าน งงไหมแล้วมันก็เหมือนกันหมดเลยก็จะมีคอนซีลเลอร์นะคะเผื่อแบบหน้าเละแล้วมีงานต่อแบบเกจะมีแบบงานต่อหลังเลิกเรียนบางทีบ่อยมากไปแบบอีเวนต์โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเกไปสภาพแบบ โห ดูไม่ได้มันไม่ใช่ไหมอะไรอย่างงี้ก็เลยจะแบบมีพกไว้เผื่อเติมหน้าที่โรงเรียนนะคะแล้วก็มีแป้ง ซึ่งถามว่าใช้ไหมพกเพื่อความสบายใจแค่นั้นแหละอันนี้เป็นของใช้นี้นะคะที่เหลือสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าได้ที่เกรซแต่งหน้าไปโรงเรียนนั่นเองแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือน้ำหอมของ Dior นะคะก็คือมันจะแบบ feel ลูกคุณหนูมากแบบกลิ่นนี้มันจะแบบหอมดอกไม้อ่อนๆนะคะก็คือเป็นไซส์ที่พกพอเหมาะแล้วก็จะมีหวีจ้า <laughs> ผมเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปดึงออกแล้วแบบคือเกรซว่าคนที่ผมร่วงเยอะอยู่ก็อันนี้จะเป็นหวีที่เรียกว่าไงอ่ะในห้องอ่ะเกรซจะเป็นคนหนึ่งที่หวีผมทั้งวันครูก็จะงงว่าหวีอะไรนะอ๋อหวีแล้วมันสบายหัวเลยประมาณนี้แล้วกันสำหรับความสวยความงาม อย่างต่อไปนะคะก็คือกระเป๋าตังค์เนื่องจากว่าถ้าเราไม่พกไปเราก็ไม่มีตังค์ถามว่ามันมีตังค์ไหมมันก็มีอยู่120 บาท เฮ้อพกกันตายคือแต่ก่อนจะพกไว้ในกระเป๋าแบบประมาณ500แต่ว่าล่าสุดคือเพิ่งใช้ไปไงแล้วก็ไม่ได้เติมเพิ่มส่วนใหญ่เดือนนี้คือเราไปไหนแล้วก็โอนเอาใช่ไหมแบบไม่เคยใช้เงินสดเลยก็จะมีบัตรต่างๆก็บัตร YouTrip นะคะประชาชนบัตรนักเรียนบัตรแรบบิทประมาณนี้แล้วก็อย่างต่อไปเราจะมาพูดถึงอันนี้ก็คือกระเป๋าเกรซต้องมีขนมติดแบบอาจจะลูกอมหรืออะไรก็ตามแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบเรียกว่าไงอ่ะมันเสพติดทุกคนคือเกรซเป็นคนที่ชอบกินของสีเขียวมากแบบกินได้ทั้งวันอะไปโรงเรียนก็แบบเกรซว่าเกรซต้องจำกัดตัวเองแบบจำกัดการกินอะเก็ตปะก็มันไม่ดีหรอกทุกคนแต่ว่ามันอร่อยนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกกระเป๋าเกรซอะมีแฟ้มซึ่งค้างงานตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่ได้เอาออกแล้วก็สภาพแฟ้มเน่ามากจะต้องเปลี่ยนอะจะต้องไปหาซื้อเพิ่มนะคะอย่าไปดูงานข้างในเลยค่ะมันน่าเบื่อแล้วมันก็แบบเจอข้อสอบที่เกรซได้0อะไรอย่างงี้ประมาณนั้น ไม่จริงนะคะไม่เคยได้0ได้แต่ 2.5 อ่ะก็ทั้งหมดประมาณนี้นะคะสำหรับของที่เกรซเอาไปโรงเรียนก็สาระก็มีแต่ว่าไร้สาระก็เยอะกว่าประมาณนั้นนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย